รู้คุณอุบาสกที่เอาค่าตัวลูกสาวมาแลกอาหารถวาย ทารุภัณฑกะมหาติสสะ เป็นชายหาฟืนเข็ญใจ มีความปรารถนาจะถวายทานแด่สงฆ์เนื่องด้วยความยากจน จึงได้ถวายปักกิตภัตมีตามได้ ถวายอาหารปักละครั้งคือ 15 วันครั้งหนึ่ง เมื่อภิกษุรับบิณฑบาตแล้ว ก็สักแต่รับไว้ พอลับหลังก็ทิ้งอาหารของเขา ชายหาฟืนและภรรยาปรารถนาจะถวายสลากภัตอันประณีต จึงนำธิดาของตนไปเป็นตัวประกัน ได้ทรัพย์ 12 กหาปณะ แล้วทำความปรารถนานั้นให้สำเร็จ เมื่อเสร็จแล้ว ชายหาฟืนจึงออกไปรับจ้างต่างเมืองถึง 6 เดือน ได้ทรัพย์ 12 กหาปณะ หวังจะไปไถ่ตัวธิดา แต่ระหว่างทางได้นำทรัพย์นั้นแลกกับอาหารเพียงมื้อเดียว เพื่อถวายกับพระปิณฑปาติยติสสะเถระ เมื่อเถระทราบว่าชายเข็ญใจจะนำทรัพย์สินไปไถ่ตัวลูกสาวก็เกิดความสลดใจ ระหว่างเดินทางกลับพบวัดแห่งหนึ่ง จึงเข้าไปขอพักในกุฏิหลังหนึ่ง รีบทำความเพียรโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนถึงวันที่ 7 ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และปรินิพพาน